กี่ดัง
จิ้มน้ำจิ้ม
บอแล้ว บอแล้วไอ้
ต้องกินเดี๋ยวหมดอายุเสียได้
พอพอพอ พอแล้ว
คืออะไรคะ
องุ่น
อ๋อองุ่นเหรอหนูหนูกินสิลูก
แก้วตา ดังปึ้งแล้ว โอ้ย
ต้องต้องกิน
เจ้ากี่ดังแม่กันกินยังไง
เดี๋ยวกินเปล่าๆ
โอ้ยพอแล้วอันนี้ไว้ให้แม่
อ่ะกินอ่ำ
ไว้ให้แม่พ่อหมดหมดแล้วนี่ของพ่อได้แค่นี้
ยัง ยังไม่หยุด ยังยังไม่หยุด
พอแล้ว
พ่อน่ะยังไม่หยุดดูอีก
ปัง
จะดูอะไรน่ะน่ะ
หืม
ดูอะไรอยู่
ดูตลก
เอาน่ะน่ะน่ะก็ยัง
พอแล้ว
ต้องกิน
ยัง พอแล้วลูกไม่เหลือให้แม่กินบ้าง
กิน เออส่วนแม่ไม่ได้กินขี้มูก
โอ๊ยไม่เอา ไม่เอา no หมดแล้วเหรอ พอแล้วเอาไหมแม่บ้างมันหมดแล้วอ่ะ เอาไหมคะ
อย่านอนกินนะคะ
ค่ะ อืม อือหืออือหือ อืม อืมอืม อือหือ อืม เดี๋ยวนะแม่แบบนอนกินเลย อืม แม่นอนกินอร่อยมากเอาให้แม่กิน
แต่นอนกินจะติดคอ
อือหืออือหือ ไม่มีขี้มูกเลยอ่ะ ฮะ
ไม่มีคิว
จริงเหรอ
จริง
อืม
เหมือนไข่เลยค่ะ
ฮะ
เหมือนไข่สีสวย
อืม
ระวังกัดฟันนะคะ ห้ามกัดฟันนะคะ มันไข่ใหญ่ขึ้นมาค่ะ เท่านี้นะคะ เท่านี้ค่ะ
อืม
เท่านี้
มาเอาแม่แม่กินเลย
ระวัง
อือหือ
ลูกเล็กมาก เท่านี้ค่ะ เท่านี้
อืม
โหยีราฟ
อืม
ไม่มีน้ำ
อืม หนูก็กินด้วยสิ อืม หนูไม่กินหรอ
ไม่เคย ไม่เคยกิน
อืม
อี
อืม
โหยีราฟกินเดือดจังองุ่นมันไม่ดีนะ มันเป็นอาหารสัตว์คนนะ
อืม อาหารคนสิ ใหญ่มากแล้วนะยังไม่
อ่ะ อ่ะแลบแลบลิ้นกิน
อืม
เหมือนยีราฟ
อืม แอะ <laughs> แอะ อะไร
อามาหนู
มันน่าเกลียดมากเลย <laughs> อืม อืม
ใหญ่เท่าหน้าค่ะ
เดี๋ยวเท่าหน้าอ่ะโอเค
หน้าหน้าใหญ่กว่า อึ๊บ นี่ค่ะ จานนี้
อืม
เป็นเริ่มเทิมเลย
เริ่มทำเลยมันคือ อร่อยมาก
อร่อยจริงค่ะ เออแก้วตาเคยกินแล้วนะคะ อร่อยมากหวานแต่
เธอไปเธอไปกินกี่เดือน อืม อืม พอละ
ทำไม ต้องเอาอีก
ไม่หนูต้องกินบ้างไม่ใช่ให้แม่กินเนี่ยอ่ะลองชิมดูเอาชิมให้เพื่อนๆดูสิ ว่าจะหนูกินเป็นจริงๆหรือเปล่า ขี้โม้จริงหรือเปล่าว่าแบบกินเป็นอะ ปกตินะหนูแบบไม่ค่อยกินอยู่แล้วอะ
หนูว่าชอบอันนี้มันแต่หนูไม่ชอบข้างในมัน
เอากินลองกินดู
ไม่เอาไม่ชอบ
อืม อ๋อแสดงว่าหนูกินไม่เป็นสิหนูบอกเพื่อนว่ากินเป็นนะจริงๆตัวเองกินไม่เป็นใช่ไหม
กินเป็น
อืม นะคะแบบ
ไม่มีขี้มูก
ไม่มีไม่มีอืม โอเคไปแล้วกลัวกินขี้มูกไม่ไม่เอานะ
อาปากจริงๆอาอาปากจริงๆอาปากจริงๆอาปากจริงๆ
เออ โน โน
มีขี้มูกค่ะ ไม่ต้องกินต้องกิน ต้องกิน
ไปแล้วกลัว